คุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ กับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆรุ่นนี้ค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ผืนนี้สีเขียวยอดตอง ผืนนี้สีเขียวยอดตองลายสวยคมชัดมากๆ มัดหมี่ลายจี้เพชรคุณลูกค้าจ๋ามัดหมี่ลายจี้เพชรสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะเลือกซื้อเลือกรับ สอง ผืนในราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท แต่ของแถมจุใจมากๆคุณลูกค้าคะของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ ให้ไปเลยถึง สาม ชิ้นค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจรับโปรคุ้มๆวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสองผืนไม่พอแค่นั้นคุณลูกค้ายังจะได้รับกระเป๋านะคะใบใหญ่ๆกระเป๋าใส่โทรศัพท์ลายไทยสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีเพิ่มเติมอีกด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอยากได้ผ้าไทยลายไหนอยากดูอยากชมเพิ่มเติมแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราขออนุญาตส่งรูปให้ดูให้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เบอร์โทรเบอร์นี้คุณลูกค้านำไปกดเพิ่มเพื่อนค่ะกดเพิ่มเพื่อนนะคุณลูกค้าค่ะด้วยหมายเลขโทรศัพท์และใส่เบอร์โทรเบอร์นี้ไปได้เลยหรือว่าตอนนี้นะคะคุณคุณลูกค้ากำลังรับดูรับชมนะคะ ทางโทรทัศน์ทางทีวีใช่ไหมคุณลูกค้าดูทางสมาร์ททีวีหรือว่า Google ที วี คะเข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะทุกยี่ห้อเลยนะคะโทรทัศน์โทรทัศน์ทุกยี่ห้อเลยนะคะแล้วคุณลูกค้าก็ดูว่านะคะสามารถรับสัญญาณนะคะ Wi-Fi ได้หรือเปล่าอย่างเช่น Smart ที วี Google ที วี แบบนี้ค่ะนะคะหรือว่านะคะตอนนี้กำลังดูในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต iPad นะคะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าดูในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคุณลูกค้านะคะเห็นนะคะ คิว อาร์ Code ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถนะคะนำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ แอปเขียวตัว L ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถนำมากดเพิ่มเพื่อนค่ะเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะส่งรูปเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งรูปให้เลือกเพิ่มเติมเพราะว่าลายจี้เพชรมีหลายสีมากๆลายจี้เพชรมีหลายสีมากๆนะคะเมื่อวานที่นำมารีวิวก็จะเป็นสีเทาเงินผืนนี้จะเป็นสีเขียวยอดตองคุณลูกค้ารับผืนไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทรับโปรคุ้มๆคุณลูกค้าคะเพราะว่าถ้าซื้อหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทนุ่งก็มีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมากโคนแถมให้ฟรีหนึ่งผืนแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้ารับสองผืนเพราะว่าจะไปใส่งานบวชกับงานแต่งใช่ไหมมีสองงานพอดีคุณลูกค้ารับไปเลยค่ะโปรคุ้มๆรับไปเลยของแถมสามชิ้นค่ะคุณลูกค้าคะดังนี้ตามที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้มีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆสองผืนไม่พอแค่นั้นยังมีกระเป๋าปังๆสีแดงนะคะไว้ใส่นะคะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ